สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน อย่าลืมบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ เรามีการไลฟ์สด สาม รอบต่อ หนึ่ง วัน ค่าบริการเฉลี่ยถูกมากเลยตกเพียงวันละ สามสิบเก้า บาท ใครสนใจ แอดไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าขอติดต่อเข้าห้องซิกทองคำนะครับ Think Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดใครสนใจเรียนเชิญที่เว็บไซต์โดยตรงได้เลยครับ เอช แคป เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถืออันดับที่หนึ่ง
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับนักลงทุนเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวจากทางฝั่งของสหภาพยุโรปกันก่อนเลยล่าสุดแล้วนะครับทางนายกรัฐมนตรีหญิงแองเจล่าเมเกลได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าการเจรจาเกี่ยวกับในเรื่องของกองทุนเพื่อการฟื้นฟูตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะเจอปัญหานะเพราะว่าทางฮังการีกับทางโปแลนด์เนี่ยดูแล้วเขาไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ที่อยากจะส่งเงินเนี่ยเข้าสู่กองกลางอีกครั้งหนึ่งแต่ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นผลลบกับตัวยูโรมากมายนะครับเพราะว่าสำนักข่าวแจ้งมานี้เนี่ยตัวยูโรยังไม่ได้ขานรับข่าวนี้แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวงบประมาณของกองทุนเพื่อการฟื้นฟูถ้าเกิดว่ามันสะดุดหรือว่ามีปัญหาไปมันอาจจะกลับมาส่งผลลบต่อยูโรตอนไหนก็ได้นะครับทางด้านของตัวสหภาพยุโรปก็มีการเตรียมความพร้อมนักลงทุนครับนอกจากจะเจรจาในเรื่องนั้นแล้วก็จะเตรียมความพร้อมรับมือเกี่ยวกับ Brexit แบบ no deal แต่ว่าข่าวดังกล่าวตลาดขานรับไปแล้วสกุลเงินปอนด์ในช่วงเช้านี้ก็เลยยังไม่ได้มีการปรับตัวอ่อนค่าอะไรมากมายมาดูกันที่ในส่วนของตัวข่าวโคโรนาไวรัสกันบ้างดีกว่าครับล่าสุดแล้วนะครับเมืองเขาเรียกว่าตัวควิเบกของทางแคนาดานะครับมีการขยายมาตรการจำกัดไปยังวันที่ สิบเอ็ด มกราคมเนื่องจากว่ามีตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นครับทางด้านของตัวแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกาเหมือนกันเลยนักลงทุนครับก็มีการประกาศเคอร์ฟิวนะตั้งแต่ช่วงเวลาสี่ทุ่มไปจนถึงตีห้าเลยถามว่าเป็นเพราะอะไรครับคุณเพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อมีการปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองมีข่าวร้ายและก็ต้องมีข่าวดีครับทางไฟเซอร์ล่าสุดแล้วนะครับเตรียมส่งเอกสารการขออนุมัตินะครับการใช้วัคซีนกับทาง เอฟ ดี เอ คาดว่าน่าจะเป็นในวันศุกร์นี้ครับซึ่งอาจจะตรงกับวันเสาร์ของบ้านเราก็ได้ยังไงก็ตามใครเทรดทองคำนักลงทุนระมัดระวังดีๆนะหลังจากนี้เนี่ยอาจจะเจอข่าวในช่วงของวันหยุดก็ได้ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์เองโมเดอร์นาเองระวังด้วยครับในส่วนของตัวจอร์เจียตอนนี้เป็นข่าวใหญ่มากๆนักลงทุนครับล่าสุดก็คือว่ารัฐจอร์เจียหากว่าใครจำได้นะครับที่ ศาลเคยสั่งให้กลับไปนับคะแนนใหม่ตอนนี้นับคะแนนใหม่เสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วผลเป็นยังไงไบเดนก็นำทรัมป์อยู่ดีครับและในส่วนของตัวสำนักข่าวนะครับตัวของ InfoQuest ก็มีการรายงานมานะครับว่าทรัมป์ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะยอมแล้วนะนักลงทุนครับมีข่าวรายงานมาว่าทรัมป์ยอมถอนฟ้องนะครับเลิกความพยายามนับคะแนนใหม่ในรัฐมิชิแกนด้วยและตอนนี้จอร์เจียก็ดูเหมือนว่าตัวของไบเดนเนี่ยจะนำครับทุกท่านแต่ว่าตัวของการประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบ นะครับพฤศจิกายนซะมากกว่าเอาก็วันนี้นี่ครับนักทุนโอเคเพราะฉะนั้นคืนนี้ในช่วงตลาดอเมริกาจับตาดูกันให้ดีๆครับจะมีผลหนุนต่อตลาดหรือไม่นะแต่ตัวข่าวที่มันหนุนตลาดจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องนี้นักทุนครับในช่วงของคืนที่ผ่านมาก่อนจะไปว่ากันถึงตรงนั้นเราดูการเคลื่อนไหวของตลาดนิดหนึ่งครับที่เป็น ส่วนที่ทำให้ตลาดเนี่ยพลิกกลับเข้าสู่สถานะแบบ risk on แล้วก็กดดันตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ด้วยนะครับในส่วนของตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยช่วงแรกๆนะครับตัวตลาดเนี่ยขานรับเชิงลบครับหลังจากที่ตัวเลขผู้ขอยื่นสวัสดิการการว่างงานมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับนักทุนแต่ภายหลังเนี่ยก่อนปิดตลาดก็ได้รับแรงหนุนจากการที่ว่า นายชัคชูเมอร์ผู้นำเสียงข้างน้อยในวุฒิสภาสหรัฐครับสังกัดพรรคเดโมแครตมีการเปิดเผยว่านายมิชแมคโคเนลผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐนะครับสังกัดพรรครีพับลิกันได้ตกลงที่จะกลับมาเจรจาเกี่ยวกับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งครับผมหลังจากที่จำนวนยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็เลย เอ่อเป็นผลหนุนให้กับในส่วนของตัวตลาดครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีแล้วกันแต่โดยปัจจัยหลักๆแล้วเนี่ยประเด็นก็คือในเรื่องของตัวงบประมาณนั่นแหละที่ยังขัดแย้งกันนะครับทุกท่านอย่างตัวของเดโมแครตมีการเสนอวงเงินประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านตัวของ Republican ตอนนี้เสนอแบบเยอะสุดๆเลยนะให้เต็มที่เลย หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านครับผม ก็จับตาดูครับนักลงทุนถ้าเกิดว่าข่าวนี้มามันก็จะไปชนกับข่าวการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในสหรัฐนะครับซึ่งเป็นข่าวลบข่าวดีกับข่าวลบใครมาใหม่ล่าสุดตัวตลาดก็จะขานรับกันแบบนั้นแหละครับแล้วพบกันใหม่ครับทุกท่านสวัสดีครับ